เอาละครับ วันนี้ก็มาตกปลาสวายที่บ่อ กำนันชุมพลเนาะ มีทั้งสวายปลานิล บ่อปลารวม เบ็ดขาดไปหลายตัวแล้ว น่าจะเป็นเพราะจระเม็ด ตกขึ้นลอยนะครับ มากับน้องอีกคนนึง มีปลากระพงอยู่ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า หลังสู้ฟ้า หน้าสู้แม่น้ำ บรรยากาศโดยรอบใช้ได้ ดี
ปลานิลมันสี่สี่โลหนึ่งป่ะ
อืม เราได้ปลาไปสามโลอ่ะ อันนี้รอดูปลากินนะครับผม ตกบ่อ แต่เน้นปลาสวาย
กินแล้วครับ เริ่มกินแล้ว เมนบ่ ปลาเล็กตอด กินยัง เอาละครับ วันนี้มาดู เสียต้อมเยื่อปลา เอาแม่ ถือว่า
โดนอย่างนี้เลย
ไม่จริงว่ะ ใส่ห้าโลเหรอ สบายอีกแล้ว เบื่อแล้ว ใช้สองขีดมีปะ
แรงดีป่ะ
เอาเอาตัวเล็กเอา
ตัววายล้วนๆครับในตัวประมาณโล
เอาตัวเล็กอยากได้ตัวเล็กอยู่ นี่เสี่ยต้อมกำลังเยอะปลานะครับ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร น่าจะเป็นบิ๊กวายนะครับบิ๊กวาย ไม่ใช่ครับเป็นจระเม็ด โอ้โห ไซส์กำลังพอกินเลย
เหี้ยเอ็นจะขาดเอาดิ
คุณรู้สึกยังไงครับกับทริปนี้
เสียใจมากเลยได้ตัวนี้ ตั้งหวังว่าเป็นสวายชัดๆแล้วรอดูคลิปต่อไป